ยอดรักสลักใจนะครับ
เพียง ขอให้รวยครับผม
อีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ
นาเมตาพุทธปราณีทากินดียะอินดู
ครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติที่เพิ่งเดินทางเข้าสู่บรรยากาศตรงนี้ด้วยนะครับกับงานอุปสมบทกับทางเจ้าภาพครอบครัวมีดีกับนาคเอกพจน์กันนะครับช่วงนี้นะครับเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณอาจารย์ด้วยครับผมอ่ะอีกสักบทเพลงหนึ่งนะฮะจัดให้สำหรับท่านที่ขอมาเมตตามหานิยม
อันนี้เป็นเพลงขั้นเทพค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งนะคมสัน
ครับผมครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์ดูเนื้อให้ผมก็แล้วกันนะฮะ
นะ ใช่ ให้นี่มันเพลงอะไร พอนะครับ วันนี้สอบต.เสถียรบอก
ครับผม
ต้องลูกทุ่งอย่างเดียว นะ จัดไปนะครับนะครับ เล่นไม่ได้นะโยกอย่างเดียวเลย นะครับนะ มาแล้ว
ฟังบทเพลงตามคำแนะนำของท่านผู้ฟังได้แนะนำกันจากผมมานะฮะสอบตอะไรนะ เสถียรนะ
เสถียร yes sir
ท่านสอเสถียร โอ้โห จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเบร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองไปทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วอย่าได้มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนชาวสแกลายถ้ายังรักใครแล้วขออย่าได้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนคมสันนี่รักใหม่ต้องสดใสแสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราคมสันก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอมเพียงขอให้ท่านรวยๆสวยๆหล่อๆมีเงินเยอะๆนะครับ อ๋อคนเพชรบุรีแหละครับผมขอบพระคุณครับ โอ้โห มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส เลยเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ครับขอบพระคุณสำหรับทุกรางวัลทุกแรงใจและความเมตตาสงสารให้กับคมสันตีสิบหรือว่าคมสันสิทธิ์ FC BAND หรือว่าคมสันลูกสแกลายนะครับผมกระผมก็ขอกราบขอบคุณเจ้าภาพใหญ่และท่านพี่นักและพี่พ่อแม่พี่น้องและท่านแขกผู้สูงเกียรติและพี่ FC BAND โชคดีมีตังใช้ตลอดไปจากคมสันตีสิบครับผมโชคดีครับ
เสียงประมือดังๆให้กับคมสันอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณพี่น้องชาวเพชรบุรีด้วยนะฮะที่แนะนำบทเพลงนี้มานะครับผมเพียงขอให้รวยครับ
สุดยอด พอแล้วสุดยอดจริงๆนะครับคมสันนะครับก็เป็นเพื่อน ร่วมศิลปินกันละกันนะครับ สุดยอดอย่างเวงนะครับขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณรางวัลทุกรางวัลที่ให้กับคมสัน ตีสิบสิทธิ์สแกราย FC BAND ด้วย มันสิทธิ์เยอะจริงๆนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> อ่ะไหนๆคมสันก็จบจากพี่แอลแล้วขออนุญาตเล่นตั๊กแตนอีกสักเพลงกันแล้วกันนะครับ
พี่น้องแครายบอกว่าเพลงเดียวไม่พอขออีกหนึ่งเพลงนะคะ เรามาคืนใจให้กันดีกว่านะคะ
เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็ยิ่งจืดจาง เหมือนไม่แคร์กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง ลองถามหัวใจดูบ้าง ว่ายังรักกันอยู่ไหม นิ้วก้อยที่เคยเกี่ยวกันเสมอ ดูสิดูเธอแกล้งทำเป็นถือข้าวของวุ่นวาย ยาม เดินด้วยกันก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากใกล้ เธอทำให้รู้สึกได้ว่าคบฉันไปด้วยคำว่าทน ถ้ารักกันไปแล้วฝืน ก็คืนหัวใจให้กันบอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนนงั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน รอคำตอบที่เธอเก็บไว้ เมื่อพร้อมจะไป ช่วยอธิบายกับฉัน ตั้งแต่ตอนไหน ที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้นเป็นคนเปลี่ยนใจ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีพิธีการนะคะฟังเพลงช้าๆซึ้งๆจากพวกเรากันก่อน กีตาร์นกค่ะ มีความสุขกับการรับประทานอาหารของร้านแหม่มโภชนาเพลงเพราะๆจากพวกเรา FC BAND สมุทรสาครนะคะ ถ้ารักกันไปแล้วฝืน ก็คืนหัวใจให้กัน บอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนนงั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน รอคำตอบที่เธอเก็บไว้ เมื่อพร้อมจะไป ช่วยอธิบายกับฉัน ตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้นเป็นคนเปลี่ยนใจ ตั้งแต่ตอนไหน ที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้น เป็นคนเปลี่ยนใจ
ขอบพระคุณมากค่ะ จบไปนะคะ คืนใจให้กัน ขอบพระคุณค่ะ โอ้โหตบมือได้มั้งว่ามาฟังกันต่อนะคะ มารีหัวหน้าสักอีกหนึ่งเพลง ร้องได้ทุกคนนะเพลงนี้ ฟังเลยค่ะ พี่ฮึงค่ะ
จบเพลงนี้เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการกันนะครับ ย้อนสู่วัยเด็กกันสักเพลงหนึ่งครับพี่น้องสแกลายจินดานครปฐมครับ จากเด็กน้อยไร้เดียงสาวันเวลาที่ผ่านไปย้อนสู่วัยที่แก่กว่า ขอบคุณมากครับ สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ใฝ่ดี แต่สังคมของวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกข์ทนกับมายา ใช่ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้ แหลกลา จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสั่นแนบเนื้อ จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสั่นแนบเนื้อ โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจ ตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง ย้อนสู่วัยเด็กช่วยกันสักนิดหนึ่งครับ จึงอยากลอง จึงอยากดูดกั ญชา อยากเมาสุรา อยากสั่นแนบเนื้อ จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสั่นแนบเนื้อ โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง ขอบพระคุณสำหรับเสียงตบมืออันกึกก้องครับผม เด็กน้อยมารีหัวหน้านะครับฝากให้กับทุกๆท่านไว้ด้วยกันละกันเอาละครับช่วงนี้เบรกเสียงเพลง FC BAND สมุทรสาครกันไว้สักครู่หนึ่ง ทางคณะเจ้าภาพพร้อมแล้ว แล้วก็พิธีกรของผมวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ชัชวาลดำเนินรายการตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับ พี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติครับเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรครับผม
ครับ ขอบคุณ FC Band นะครับ ที่ให้โอกาส และขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็ หยุดการสดับรับฟังสำเนียงเสียงเพลงอันไพเราะสนอสดของ FC Band ไว้ชั่วระยะขณะหนึ่ง ตอนนี้ขอตัด เข้าเวลาสู่พิธีการอันสำคัญของท่านเจ้าภาพทั้งสองและก็เจ้านาค ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ นี่คือบรรยากาศที่หาได้ยากยิ่ง ในยามนี้ซึ่งทุกท่านทุกดวงใจโหยหาและถวิลหวัง อยากจะได้ผ่านพบประสบกับความรักความปรารถนาดีอันเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา ในบวรพุทธศาสนาร่วมกันวันนี้ ครับ ขอ เสียงนี้เรียนเชิญเจ้านาคเอกพจน์มีดีและก็ คุณแม่ มวลและก็ท่านสอบต.เสถียรมีดีขึ้นสู่บนเวทีครับขอเรียนเชิญ เสียงปรบมือครับต้อนรับนาคเอกพจน์ มีดีและ คุณพ่อเสถียร คุณแม่ม้วนมีดี ท่านสอบต.เสถียรเป็นเจ้าภาพร่วมกับคุณแม่ ครับนี่คือ เจ้าภาพตัวจริงเสียงจริงนะฮะ ที่ปรากฏบนเวทีอันยิ่งใหญ่ของ FC BAND ในวันนี้ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เหลือบแลไปทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังหลากหลายสีสันมารวมกันในวันนี้ล้วนแล้วแต่ว่า เป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือข่ายสายญาติ อันเป็นที่รักและเคารพนับถือของท่านเจ้าภาพทั้งสิ้นกันนะครับ วันนี้ มากันหลากหลายสาขาชีพตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ได้คัดสรรลงตัวแล้วอยู่ในมือของผมขอได้รับเกียรติจากท่านที่ผมจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญดังต่อไปนี้ ได้ให้เกียรติขึ้นมาคล้องมาลัยเป็นมงคล ให้กับเจ้านาค ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญครั้งละ2ท่านนะครับ คู่แรก ขอได้รับความเมตตากรุณาและอบอุ่นจากคุณปู่แสวงคุณย่าประภามีดีคุณปู่คุณย่าทั้งสอง ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยมงคลให้กับหลานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม ครับนี่คือคุณปู่และคุณย่าเสียงปรบมือครับต้อนรับให้เกียรติกับคุณปู่คุณย่าผู้อาวุโสทั้งสองครับ หลานชายอันเป็นสุดที่รักคนเดียวนะครับ พวงมาลัยครับมาลัยมงคล แล้วก็ยืนเรียงเคียงคู่ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับหลาน ในวันนี้ด้วย นาคเอกเอ้ยนี่แหละคุณย่าคุณปู่คุณย่าทั้งสอง เอาล่ะครับ ของคุณย่าด้วยเรียนยืนเรียงเคียงคู่หน่อย คุณปู่คุณย่าเอา ช่างภาพ ครับนี่คือภาพ อันสดใสและก็เป็นที่ประทับใจขอ ขอบคุณ ในความอบอุ่นอันสูงยิ่งของคุณปู่คุณย่านะครับ ต่อไปครับคู่ต่อไปด้วยความเคารพขอเรียนเชิญคุณตาบุญเลิศยอดขันคุณลุงอุดมยอดขันจากเพชร